สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับอีสานบ้านดอนน้อยแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามา ลงเบ็ด โฟมมือเก่านะครับ นี่ครับก็สิใส่ฟังนี้ก็สิไปใส่ฟังพุ่นอีกสองฟังเขาครับใส่เบ็ดสองฟังเขานะครับ มื้อนี้เขา นี่ครับมื้อนี้เขาเน้นเป็นหมูสดนะครับ ครับหมูสดไม่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ครับ รอติดตามชมกันเด้อพี่น้อง หมูสดนะครับ ครับสภาพไม้ก็เป็นคลองคือเก่าครับคลองธรรมชาติ ครับ เอาพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับวันนี้ผมใส่เบิ่งนะครับ พ้อกันอีกเทื่อกับบัดยามพุ่นละครับมื้อนี้ เฝ้าใส่ครับผมจ้านฝนฝนแหล่มาแล้วครับ ครับพี่น้อง ขอตัวไปใส่ก่อนครับพ้อกันกับบัดยามพุ่นนะครับ ไปใส่เบ็ดเลยครับ ครับ พี่น้องวันนี้ก็ได้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพามายามเบ็ดรอบแรกนะครับกับเหยื่อหมูของเรามื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมสิลองใส่เหยื่อหมูสดๆเลยนะครับแบบบ่ใส่หอยสลีครับใส่แต่หมูเลยครับ ว่าจะได้แต้มบ่ครับพี่น้องไปทางแรก ทางแรกมาชมกัน โอ้ย สายงานตรงแรงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปตามเหยื่อกันนะครับใส่เหยื่อไหมครับใส่เหยื่อหมูเก่าหั่นล่ะแต่ก็ ไปเบิ่งเหยื่อกันว่าเหยื่อหล่อนบ่มันบ่คือบ่คือครับ เหยื่อคือเก่าครับ ไปรอรับชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งผมใช้ไว้นี่ครับมาเบิ่งกันครับ โอ้ผมเห็นแล้วเหยื่อคือเก่าพี่น้อง เห็นไหมครับเหยื่อคือเก่า โอ้ย ขออนุญาตตามเหยื่อนะครับพี่น้องไปรอรับชม หลังต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง สองหลังแล้วพอถึก เงียบหมู นี่ก็เงียบครับพี่น้อง เห็นครับ อ่ะไปรอรับชมหลังต่อไปแล้วครับ ผมขออนุญาตไปตามเงียก่อน ครับพี่น้องมาชมกันอีกหลังหนึ่งผมใส่นี่เอาพี่น้องเอา เอามีดินมีดิน มีดิน เอา มีดินนะพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย มาคนเดียว ไปเอาพี่น้อง โอ้ยถึงยังเนี่ย โอ้ตายละ โอ้ยตัวยังเนาะพี่น้องมากินเบ็ดผมอีกแล้ว เนื้อหมูสดนะครับพี่น้องหมูสด โอ้ ผมขออนุญาตปลดปล่อยกันนะครับผมบอกครับ เพราะว่าผมบอกกินของมูนี่ครับ โอ้ยตายเลย เดี๋ยวขออนุญาต ปลดเขาปล่อยเขาไปกันครับพี่น้อง รอรับชมกันต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ผมรู้สึกว่าสิมีป่านะครับ หมูสดหมูสดทำงานแล้วครับ แต้มแรกกันถือตะภาพน้ำครับแต่ผมปล่อยแล้วผมบอก ตะภาพน้ำหรือว่าป่าฟ้านะครับผมปล่อยแล้วอันนี้นี่นี่นี่ติงติงป้อมติง ป้อมติง เห็นตัวแล้วครับ โอ้ยที่ปลาเข็งพี่น้อง เอา เข็งแม่บอกไงเอารุดซ้ำ เออ ปล่อยแล้วครับไม่อยากได้ปลาในโลกปลาเข็ง ฮะรอรับชมหลังต่อไปครับ ครับอีกหลังหนึ่งหันผมใส่ไปหันครับ ทรงเงียบใช่ปุ๊ ทรงเงียบใช่ปุ๊ โอ้ ยังเหมือนเดิมพี่น้อง เฮ้ยไป รับชมหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้องวันนี้ผมก็ได้ ยามเบ็ดรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือตะภาพตัวนึง ถือปลาเค็งตัวนึงปลาเค็งนี่รุดไปละ แต่ว่าตะภาพน้ำนี่ผมปล่อยไปแล้วครับ ผมบ่กล้าเอาไปน้ำนะครับผมย่านครับ วันนี้ก็ ความหวังก็จะอยู่กับรอบที่สองนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิบ่ได้เอาบักหอยลงนะครับผมมีใส่เป็นหมูสดเลยครับ มาลองกันซื้อครับว่ามันสิมีแต้มบ่ครับหมูสด ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเซ้าเมื่อยจะเข้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมมีพาไปยามรอบที่สองครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับยามเทศกับกู้กลับเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเซ้าเมื่อยจากเบิดนะครับเดี๋ยวพาไปยามครับ รอชมกันได้เลยนะครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วครับ เป็นเวลาที่ผมจะมาเก็บเบ็ดแล้วครับฝนก็เหลียมาแล้วพุ่นเนาะ นะครับ ไป ไปลุ้นกันพี่น้องรอบสองนี่สิมีแต้มไหมฮะบ่ ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้อง ไปชมกันเลย มารอบสองพี่น้องมาชมเลย หลังแรกของรอบที่สอง มีตัว มีตัวไหม เหยื่อหมูนะครับเหยื่อหมู โอ้ย ว้าย ลักษณะก็น่าจะน่าจะ ก็ดึงเข้าไปครับเนี่ย โอ้ยหลุดพี่น้อง ขออนุญาต เก็บครับไปรอรับชมรังต่อไป ครับพี่น้องอีกรังหนึงนี่ยืนนี่แหละครับ มามาเบิ่งกัน เก่งคือบอกหอยเชอรี่บ่ หอยเงียบอยู่แล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บไว้ครับรอรับชมรังต่อไปครับ ครับ อีกรังหนึงนี่อยู่นี่ครับพี่น้อง รังนี้ก็เงียบนะครับ ขออนุญาตลงไปเก็บครับไปรอรับชมรังต่อไปครับ ครับพี่น้องรอบสองนี่ ยามไม่จะพักนึงก็บ่ถือนะครับ ยังบ่มีโตอยู่ นี่หลังนึงผมใส่ไว้นี่ มาลุ้นกันมีโตปะ โอ้ยมันเงียบครับพี่น้อง เอ้ย บ่มีครับขออนุญาตเก็บครับไปรอรับชมหลังต่อไปครับ ครับ พี่น้องฝนตกอีกแล้วฝนตก หลังนึงผมใส่ไว้นี่ ของพี่น้องมันถือฝ่าความมึงเป็นจังซี่ โอ้ เอาเห็นแล้วครับ อุ้ยสุดใส่ไงพี่น้อง สุดใส่ไง บอกเลย โดนใส่ใหญ่ มาไงเนาะ โอ้ยฝนก็ตก นี่เห็นแล้ว เออ ตกเพราะฝน เห็นบ่พี่น้อง เห็นตัวปลาแล้ว โอ้ ใหญ่อยู่ โอ้ ครับเห็นแล้วครับ ใส่ก็โอ้ อ่ะขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องฝนตกฟ้าห้อง ครับผมหยิบกลับแล้วเด้อพี่น้องนี่ ทางสุดท้ายผลงานเหยื่อหมูของเขา บ่ถือครับขออนุญาตเก็บครับเดี๋ยวไปรับชม สรุปแต้มนะครับเดี๋ยวสิสรุปไปว่า ถืออย่างแน่มื้อนี้ ครับพี่น้องวันนี้ผมก็ เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาเฮามาสรุปกันครับ เหยื่อหมูนี่มื้อนี้ประมาณนะครับพี่น้องก็ถือ ถือตะภาพตัวหนึ่ง ผมก็ปล่อยไปละถือปลาเค็งตัวหนึ่งก็ลด ดีครับที่ยังมีแต้มให้ครับนี่ครับ ก็ใส่เกือบโลนะครับเหยื่อหมูสด ถ้าเกิดใครอีใส่ผมแนะนำให้เอาบักหอยดีกว่าเด้อพี่น้องบักหอยนี่สิเร็วกว่าอยู่ครับครับพี่น้อง หวานอยู่ครับพี่น้อง พอได้ปนแรงอยู่ครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ผมยังหลายนะครับพี่น้องถ้าเกิดผู้ใดมักหรือผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมนะครับพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายแล้วครับพี่น้องผมจะลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ